สวัสดีครับผมมิสเตอร์การ์ดจากเพจคอเป็นหนังนะฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่น FIFA 15 นะฮะช่วงคุณขอมาเราจัดให้นะครับผมก็วันนี้มีคอมเมนต์จากทาง YouTube นะครับคุณลาดามะมีนะฮะพี่ครับช่วยทำทีมที่มีแต่กัปตันหน่อยครับก็จัดไปกันเลยเลยกันนะครับผมจัดไปและนี่คือโฉมหน้าทีมที่มีแต่กัปตันของผมในวันนี้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่ามีใครบ้างนะฮะกองหน้านะครับใช้เวลูนี่นะครับกัปตันทีมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมหน้าคู่ก็จะเป็นแฮร์รี่เคนนะฮะกัปตันคนใหม่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเพิ่งมาเป็นกัปตันนะฮะตอนนี้กัปตันอมตะหมาป่านะครับแห่งกรุงโรมครับเป็นใครไม่ได้ครับต๊อตตินะครับสุดเก๋าฮะกองกลางก็จะเป็นอินเนสตานะครับกัปตันจากทีมบาร์เซโลนานะครับเป็นกัปตันคนใหม่แทนชาบีนะครับตอนนี้และที่ขาดไปไม่ได้นะครับกัปตันสตีวิจีนะครับโอ้โหสุดยอดแห่งกัปตันนะฮะมาไม่มาไม่ได้เลยคนนี้ อีกคนก็จะเป็นกัปตันของอาร์เซนอลนะครับมิเกลอาร์เตต้านะครับแต่ช่วงหลังไม่ค่อยได้ลงนะครับผมก็ไม่รู้จะเอาใครมาว่ะก็เอาแม่งอย่างนี้นะแบ็กซ้ายก็จะเป็นโฮวาเดสนะครับเซนเตอร์จากชาวเก้นะครับผมจับเล่นแบ็กซ้ายนะครับเพราะหากัปตันแบ็กซ้ายไม่เจอเลยนะครับผมเซนเตอร์ก็จะเป็นคอมพานีนะครับกัปตันจากแมนซิตี้นะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับกัปตันจอห์นเทอร์รี่นะฮะของเชลซีนะครับแห่งประการหลังแห่งเชลซีนะขาดไม่ได้จริงๆนะแบ็คขวาก็จะเป็นกัปตันทีมของเอเวอร์ตันนะครับจากิโอกานะครับตามทีมเล่นเซนเตอร์นะฮะจะจับเล่นแบ็คขวานะครับก็พอเล่นได้อยู่นะครับผมโกก็เป็นบุฟฟอนนะฮะตอนแรกจะเอาคาซิยาสนะครับแต่ว่าผมว่าบุฟฟอนแม่งเก๋ากว่าเลยใช้บุฟฟอนนะฮะก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าทีมรวมกัปตันจะใช้ได้แค่ไหนนะครับไปลุย และก็ได้คู่แข่งแล้วนะครับชื่อว่า Leo เอฟ ซี นะครับมาในชุดของลิเวอร์พูลเขาใช้ระบบ ห้า สอง หนึ่ง สอง โอ้โห นี่มันทีมรวมดาราลิเวอร์พูลเลยนี่ครับเนี่ย เริ่มเกมแล้วครับ รวมดารากัปตัน จะเป็นยังไงต้องดูต่อไป ลูนี่มาอินเนต้า วิ่งไปนี่ลูนี่ลูนี่ไม่วิ่งลูนี่ไปแล้วครับลูนี่ ลูนี่ครับ ปั่นโอ้ ไม่ได้ลุ้นเลยปั่น นี่ลูนี่ เปิดไป โขงแล้วตบตีโอ้โหเหี้ยเข้ามือ อินเนต้ามาลูนี่ ลูนี่ทำไมยึกยักอยู่ลูนี่ปั่นทีโอ้โหฉลาดอีกแล้วได้ลูกมุมครับ อินเนต้าเปิดเข้าไปเฮ้ยได้หัวแล้วมึงโอ้โหตบตีอีกแล้วครับมงเข้าเข้าซองโอ้โหยังหมดเวลาครึ่งแรกนะครับผม ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์นะครับ ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับสำหรับทีมรวมกัปตันทีมของผมนะฮะ อินเนต้ามาให้ลูนี่ ลูนี่มาอาร์เตต้าส่งไกลแม่งโอ้โหยิงนกตกปลา ไอ้สันขวาน เคน ตัดดิโอ้โหเฮีย ตัดอีกทีโอ้โห ใครยิงอีกแล้ววะอินเนสตานะครับยิงออกไปไม่น่าเข้าชิบหาย เปิดเข้าไป เต็มหัว โอ้โหเฮียเกับชมแล้วเฉียบ เปิดไปเฮ้ยโอ้โหเฮียไม่มีใครดึงเอ้า เคนยิงโอ้โหเซฟ เอ้ยเอ้ยโอ้โหเฮียมันไม่เข้าเฮียสัตว์ได้อีก ยิงอีกทีโอ้โหเฮียเซฟอีก โอ้โห สัตว์เหนียว โอ้โหเฮียจะไปไหนโอ้โหเฮียวายวะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยไม่เข้าแล้ว โอ้โหบุฟฟอนสวยชีวิต สัตว์เซฟปลายมือเลยว่ะคูตินโญ่ เฮ้ย ตลิดโอ้โหล้ำหน้าไปก่อน
Because the flag has gone up for, for offside, Alan.
Yeah, they feel hard done by. They, they think that was well offside. When they look at the replays tonight, they'll see that the linesman got it right.
เฮ้ยโหโดนโฉบไปหน้าหน้าเลยชิบหายแล้ว
Very well.
โอ้โห โอ้โหสเตอร์ลิดโฉบไปหน้าหน้าเลยว่ะ อวย
Game off Sturridge.
ไปแล้วเฮลิเคนหลุดเดียว
Keeps it going.
เฮลิเคนตีระเบิดเฮลิเคน สัตว์ ได้แล้วเว้ย มา หนึ่งหนึ่งอีกที ไปโอ้โหหมดเวลาครับเสมอกันไปก็เสมอกันไปหนึ่งหนึ่งนะครับแมตช์แรกทีมรวมกัปตันนะครับผม ขออีกแมตช์เถอะวะกำลังมันเลย ได้คู่แข่งกันนะครับ เอ็กคอมไทยโอ้โหเจอคนไทยว่ะเฮีย เอ็กคอมเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับเป็นคนไทยนะครับ โอ้โหเขาใช้ทีมลาลิก้าสเปนนะครับผม มา ให้เกียรติเขาหน่อยครับเจอคนไทยนะฮะ เมื่อกี้เกือบจะแพ้แล้วนะครับแมตช์แรกโอ้โหต้องมาใหม่ว่ะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหเหี้ยเกือบโดนนะครับมาถึง โอ้โหมาแรงเลยว่ะ
Very well timed tackle. Here comes Wayne Rooney.
ลูนี่ส่งมาเฮลิเคนหลุดซ้ายซ้ายโอ้ยออกกรอบไปนะครับเฮลิเคนนี่เหี้ย ลูนี่ให้เคนเคน เคสปันโอ้โหเหี้ยติด ติดเปเป้ อินเนต้าโยนเข้าไปโขกเบ้าไม่ถึง
By the goalkeeper.
จากตีลังกาซัดเอาแล้วโอ้โหเหี้ยตีลังกา
Player working hard to
หมดสภาพ จริง ลูนี่
possess. Here's Gerrard.
ลูนี่ลูนี่
Rooney. In a goal.
ลูนี่ ลูนี่ เรียบร้อยครับนำไปแล้วครับ yes yes ลูนี่ครับยิงเบิกสกอร์แล้วครับทีมรวมกัปตันทีมคึงอยู่เว้ยเฮ้ยเฮ้ย
Everybody was watching James Rodriguez,
โอ้ยคึงอยู่
really outstanding player in the last World Cup, and of course,
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย แล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฮียบุฟฟอนช่วยชีวิต
Ball still there.
โอ้โหเกือบโดนตีเสมอทันควันนะฮะ โอ้ยโกงไป
Defenders do.
โอ้โห
No wonder they celebrate.
สวยที่หายมาเซโลยิง โอ้โหตอนก่อนผมนำนี่เขาเล่นไม่มีอะไรเลยนะ
To find the
พอโดนนำนี่เหมือนตื่นตัวนะครับบุกเอาบุกเอายิงตีเสมอผมเลยโอ้โห
Reception. Vela. Trying to reach Benzema. This could be a chance.
เฮ้ย โอ้โหโดนง่ายชิบหายลูกนี้ ความผิดพลาดของกองหลังอีกแล้วครับ
Benzema, and there was a gap.
โอ้โหไม่เคลียร์เนี่ยเนี่ยไปเกี่ยวลงทำไมวะไอ้สัตว์เจอเบนเซม่าสังหาร
Trying to get the cross in.
โอ้โห หมดเวลาครึ่งแรกไปนะครับผม
Half time.
จากตอนแรกที่นำหนึ่งศูนย์ก็โดนแซงไปแล้วนะ ครับ
Well, that's half time.
เนซ่า อิเนต้าที่มา ยิง เรียบร้อยครับที่เสมอแล้วครับ yes yes ตอตติครับโอ้โห ไก่ก็ยังเก๋าขอพุ่งหน่อยเฮียเอาคืนสักหน่อยครับสองสอง
Trying to reach Benzema.
โหนี่ก็โยนอย่างเดียวเลยโหเบนเซม่ามันเก็บไปทุกลูกเลยว่ะ แข็งยี่หาย โอ้โห
He might be through.
เฮ้ย โอ้โหเฮียโคตรรอดพ้น เกือบโดนอีกแล้วครับ
Can't score from
เปลี่ยนเอายาย่าตูเล่นะครับลงมานะเป็นรองกัปตันของแมนซิตี้ตอตติมันหมดแรงแล้วอ่ะต้องเอาเปลี่ยนบ้างอ่ะไม่ไหวอ่ะ
Iniesta. The opposition back onto
โอ้โหเคนช้า
The ball gets to here. Rodriguez.
โอ้โห โอ้โหเฮียแม่นชิบหาย
And they've put them into the lead.
โดนเลยว่ะ โอ้เขาเป็นทีมเขาโยนตัดหลังแม่นมากเลยนะแล้ว
Decided to put his
ใครว่าไปยืนเฮียอะไรตรงนั้นวะน่ะ
Lucky,
ช้าชิบหายเล่นสเต็ปเดียวครับตัดหลังแต่ว่าแม่นมาก
Looking for Toure.
ตูเล่เอาไง อินเนต้ามาช่วยหน่อย อินเนต้าปั่นโอ้โหเหี้ยนิดเดียวไอ้สัตว์ ไม่มีบทบาทเลยว่ะ แล้ว
Iniesta.
Made the save, but the ball's still there. Dives away the keeper. Keep it out.
ไป เลย โอ้โหเนี่ยจุดอ่อนของทีมนะครับโฮวาเดสเจอแล้ว ไอโฮวาเดสนี่เองเนี่ยดูดิดูดิดูดิวิ่งมันโคตรช้า
On the top.
<laughs> ไอ้เหี้ยเจอตัดหลังทีไรไม่เอาไม่อยู่นะฮะโฮวาเดสแบ็กซ้ายยอมรั่วเลย
Is over.
ตามจริงเป็นเซนเตอร์นะฮะก็จบกันไปแล้วนะฮะกับ คุณขอมาแล้วจัดให้นะครับกับวันนี้ทีมรวมกัปตันนะก็อย่างที่เห็นนะ
Absolutely brilliant.
สู้เขาไม่ไหวเลยครับโอ้โหแล้วผมจัดทีมมาไม่เจ๋งว่ะ ก็ยังไงชอบก็อย่าลืมติดตาม subscribe กันด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กันบ้างนะฮะก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะขอบคุณมากครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แพ้อีกตามเคย <laughs>